สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KK CHANNEL นะคะ วันนี้นะคะ พี่บูมก็จะมา ดูหนูแต่งหน้านะคะ คราวนี้ไม่ใช่พี่บูมจะมาสอนหนูแต่งหน้าแล้วนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วพี่บูมสอนหนูแต่งหน้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะเอาสูตรจากที่พี่บูมสอนนะคะ มาแต่งเองนะคะ จะไม่ใช่ครึ่งหน้าแล้วนะคะ จะแค่หนูทำเองทั้งหมดหน้าเลยนะคะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงคะรอดูกันเลยค่ะ ใช้อะไรก่อน
โอเค น้ำแรกก่อนเลย
น้ำแรกค่ะ
ใช่ สดชื่น เรียบร้อยถัดมา
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใช้รองพื้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้
แต่ เราต้องใช้
วันนี้เราจะแต่งหน้าแบบไหน
อันนี้ก่อน
ใช่
แล้วเปิด
นี่เลย วันนี้ อันนี้นะคะทำให้ผิวดูโกลว์ ให้เราบีบบนฝ่ามือตรงนี้ได้เลยค่ะ ใช่ ทาได้เลย เหมือนเราทาครีม เราทาปุ๊บแล้วเราก็บอกเฟิร์นไปได้เลยค่ะ อันนี้เราทำอะไรอยู่ ถูได้เลยค่ะ ถูๆไปเลย ใช่ หนูจะแต้ม5จุดก็ได้นะ แต้ม5จุดแล้วหนูก็ใช้2มือถูเลย
แบบนี้
ใช่ แล้วก็ใช้2มือถูเหมือนเราทาแป้งปกติเลย อย่าเพิ่งออกไปนะ เดี๋ยวเห็นป่ะมันมีคราบๆอยู่ หนูต้องถูตรงคราบๆให้เนียนๆให้หมดเลย ถูกต้องค่ะ นั่นแหละ ถูมันไป อย่าให้มันเป็นคราบ ตรงจมูก ตรงแก้ม เวลาหนูเกลี่ยใช่ไหม หนูทำอย่างนี้นะ <coughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนูก็เอามือถูได้เลย ใช่ เหมือนเราทาแป้งได้เลย ไม่ต้องกลัว ถูไปลื่นๆ เหมือนแบบว่า เหมือนเราทาครีมที่ตัวได้เลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใช้รองพื้นนี้นะคะ โอ้นี่
ใช่ แล้วหนูก็บีบตรงฝั่งตรงนี้ได้เลย ถูกต้องค่ะ เพราะว่าโอเค เราก็บอกด้วยเราใช้อะไรอยู่ ใช้อะไรเกลี่ยรองพื้น
เราใช้ฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นนะคะ
เห็นปะ เราเกลี่ยให้มันเหมือนให้สีรองพื้นมันกลืนไปกับผิวเราเลยค่ะ อย่าให้มันเป็นคราบๆ ถ้าสมมติหนูอยากให้แบบว่าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆ หนูก็ใช้ตรงนี้ เดี๋ยวบุ้มทำให้ดูแป๊บนึง จะได้เกลี่ยง่ายๆ เดี๋ยวบุ้มเกลี่ยให้ดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นปะ ไว แต่ถ้าหนูใช้ตรงเนี้ยมันเล็ก มันได้แค่แป๊บเดียว แต่อันเนี้ยหนูใช้ปึ๊บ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  ต้องลงทางหน้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราลงแบบว่าให้มันไปกระจายกว้างๆเยอะๆ ถ้าตรงไหนเราลงเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ใช่ ตรงนี้เนี่ยหนูเกลี่ยเข้าไปที่หู ใช่ เกลี่ยเข้าไปได้เลยค่ะ ถูกต้อง เพื่อจะให้มันสีมันกลืนเข้าไปกับหูเลย โอเค แล้วพอช่วงตรงคางหนูก็เกลี่ยลงมาตรงคอได้เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่บูมจะเพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอนให้หนูก็คือจำเมื่อวานได้ไหมที่พี่บูมบอกว่าให้ลงใต้ตาใช่ไหม แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะใช้ตัวคอนซีลเลอร์จริงๆ เพราะว่ารองพื้นอะความปกปิดเขาจะไม่ได้เท่าคอนซีลเลอร์เนาะวิธีนะคะ หนูแตะอย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่บูมจะให้แตะตำแหน่งนี้นะดูนะ นี่ใต้ตา1จุด2จุด3จุด แค่นี้อ่ะ หนึ่งแตะเองจิ้มจิ้มเหมือนเราแบบจิ้มดินสออะค่ะ1จุด2จุด3จุดใช่ใต้ตาน่ะถูกต้อง อันนี้บอกเขาด้วย อันนี้เรากำลังลงคอนซีลเลอร์อยู่นะคะ
ตอนนี้เรากำลังลงคอนซีลเลอร์อยู่นะคะ
เพื่อปกปิดรอยคล้ำค่ะ
ใช่เพราะหนูนอนดึกมากเลย
โอเค จริงๆเราใช้ฟองน้ำก็ได้ อันนี้ใช้กดอย่างเดียวนะ ถูกต้องค่ะ ค่อยๆกดนะเห็นปะที่กดจะเป็นกดอย่างนี้เนาะเหมือนที่เรากด แต่ถ้าเกลี่ยเนี่ย เกลี่ยจะเป็นอย่างนี้ ใช่ ค่อยๆกด กดจนกว่าคอนซีลเลอร์จะเนียนกดเบาๆ ถูกต้องนั่นแหละค่ะ เราก็เพิ่มจังหวะได้ เพื่อให้มันไม่แห้ง นั่นแหละค่ะ เกลี่ยไปเลย หนูต้องให้ทุกสีมันกลืนเข้าไปเหมือนกันหมด อย่าให้มันเป็น เห็นไหมตรงนี้มันจะมีขาวๆ เห็นชัดอยู่ หนูก็ทำแบบ พุ่งทำอย่างนี้ใช่ไหม เราใช้มือก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้ มือหนูจะอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเราต้องการปกปิดแค่ใต้ตาเนาะ ตรงนี้เราก็เกลี่ยออกไปให้สีมันกระจาย แต่ตรงใต้ตาเราไม่ต้องเกลี่ยละ โอเค เห็นไหมหน้าหนูจะเนียนขึ้น ใต้ตาหนูจะเนียนขึ้น เดี๋ยววันนี้นะคะบูมมี challenge นะครับ มาให้น้องขวัญแต่งตามแบบนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวจะเป็นลุคโรเซ่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าสิ่งที่บูมสอนน้องของขวัญไปเมื่อคลิปที่แล้ว วันนี้น้องของขวัญจะสามารถนำมาแต่งเองได้หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเราก็จะใช้ลิปนี้นะคะ เพื่อแต่งแก้มนะคะ
ยิ้มได้เลย ค่อยๆลง ถูกต้องค่ะ
แต่เราก็จะไม่เลยตรงนี้นะคะ ใต้จมูกนะคะ
ถูกค่ะ ทำไมเลยแล้วทำไมนะ พี่บูมบอกว่าไงนะ
มันจะดูแบบแก้มเรา
ย้อยลงใช่ไหม
ย้อย
โอเค นี่ก็ได้ค่ะ ใช้อันนี้เกลี่ยได้ เป็นเนื้อครีมอยู่ เราสามารถใช้ฟองน้ำได้หมดเลยเนาะ ตั้งแต่ลงรองพื้นเลยเนาะ พอเกลี่ยเสร็จปุ๊บแล้วก็กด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 ตรงตำแหน่งสี ใช่ ให้มันกลืนไปกับรองพื้น ถูกต้องค่ะ เรียบร้อยทำอะไรต่อ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้แป้งพรนะคะ แล้วก็เทไป
แป้งพรนี้นะคะ เหมาะสำหรับผิวเด็กมากๆนะคะ
ใช่ไหม
ได้ค่ะ โอเคทั่วหน้าเลยค่ะ
ว่า
ใช่ เอาให้ทั่วทุกที่บนใบหน้าเราเลย ปัดถูๆแบบถูๆให้ทั่วๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัว อันนี้สีมันไม่เพิ่มอยู่แล้ว การใช้แป้งฝุ่นนะคะ เป็นการเรียกว่า setting ผลิตภัณฑ์เนื้อครีมที่เราลงไปนะคะ ใช่ ตามใต้ตรงใต้ตาปีกจมูกของเราเมื่อวานที่พี่บูมสอน ใช่ ทุกที่บนใบหน้าเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่บูมจะเพิ่ม แป้งพับ ก็คือแป้งอัดแข็งเข้าไปให้นะคะ เพื่อวันนี้เนี่ยลุคของเราจะได้ดูฟูเต็มขึ้นนะคะ ใช่ แล้วก็แตะตรงนี้ สังเกตแบบไม่ใช่แล้วหนูก็ลงใต้ตาก่อน แป้งพับค่ะ
แป้งพับนะคะ
แต่เราต้องเกลี่ยผมออกไปด้วย หรือไม่เดี๋ยวไอ้นี่ก็ได้นะครั้งหน้าซื้อที่คาดผมเป็นยางอ่ะ จะได้เก็บผมน้องให้หมดเลย
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกับการลงแป้งนะคะ
เลยค่ะหยิบ palette โชว์ได้เลย
อัน
หยิบ palette ขึ้นมาให้เขาดูเลย
นี้นะคะ
แล้วเราจะ shading จมูกค่ะ
อันนี้สีไหนอะคะ
สีกลางเลยค่ะอันนี้ต้องเคาะแล้วนะถ้าไม่ใช่แป้งต้องเคาะทุกอย่างแล้วที่เป็นฝุ่นมาตรงนี้นะเราจะไม่ออกมาตรงนี้เราจะทำมาเป็นเส้นตรงอย่างนี้เลยค่ะ ปึ๊บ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 พี่บูมจะถูอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มันไม่ค่อยขนาดเลย
ปึ๊บปึ๊บไม่เป็นไรหนูต้องเกร็งข้อมือไว้ เคาะออกถูกต้องค่ะ ใช่ ตรงนี้ห้า ใช่เราจะไม่ยุ่งตรงนี้นะตรงเนี้ยเราจะไม่ยุ่งเลยเพราะเราจะให้มันสว่างไว้ นะเดี๋ยวพี่บูมช่วยเดี๋ยวดูฝั่งบูมนะเดี๋ยวดูกระจกนะเดี๋ยวดูกระจกตามพี่บูมไปนะ เดี๋ยวพี่บูมทำฝั่งนี้ให้หนูดู พี่บูมจะเริ่มตรงนี้เห็นไหมปึ๊บปึ๊บพี่บูมจะวนๆก่อนนะเสร็จปุ๊บพี่บูมจะค่อยๆดึงขึ้นมาหาคิ้วเห็นไหมหัวคิ้วเลย เห็นไหมพี่บูมจะทำเป็นเส้นตรงอย่างเดียว เห็นไหมจมูกหนูจะตรงเนี้ยมันจะดูไอ้นี่ขึ้น หลังจากนั้นบอกขาวเรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะมาแต่งตากันนะคะ
โดยที่วันนี้
อันนี้กับอันนี้ค่ะ
นี่วันนี้เลยหนูใช้สีนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้พาเลตนี้นะคะกับ
Into it
Into It นะคะ
นี่ค่ะ หนูจิ้มสีนี้สีเดียว สีนี้สีเดียวเลยแล้วก็ทาตั้งแต่ตำให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะถูกต้องเคาะออกด้วยโอเค อันนี้ทั่วเปลือกตาได้เลยค่ะ ค่อยๆลงเห็นไหมค่อยๆลงทีละนิดเก่งมากค่ะ ใช่ แล้วเราก็ลืมตาเช็คดู ได้ไหม
มองไม่ค่อยเห็น
ถ้าหนูแต่งตาตาเดียวใช่ไหมให้หนูทำอย่างนี้นะดูพี่บุ๋มนะ ให้อย่างนี้เหมือนเงยหน้าขึ้นแล้วเปลือกตาหนูจะเพิ่มขึ้นแล้วหนูมองมาที่กระจกเห็นไหมหนูจะเห็นเปลือกตาโดยที่หนูไม่ต้องหยีตาเลยจะพี่บุ๋มจะแบบจะรู้อยู่แล้วพี่บุ๋มก็จะทาทาทาโดยที่ปื้อตาถูกต้องแบบนั้นก็ได้ค่ะ โอเคดีขึ้น ต่อไปหนูจิ้มสีนี้ เบาๆแล้วก็ผสมกับสีนี้นิดนึงโอเคเคาะค่ะ พี่บุ๋มดูหน่อยโอเค ท่านนั่นแหละค่ะค่อยๆลงนะใช่
ลงทั้งหมดเลย
ใช่แต่แบบว่าลงให้ชิดขนตาหนูก่อนแล้วค่อยๆแบบค่อยๆไล่สีขึ้นมา หนูทำตาเดี๋ยวหนูลองเอามืออันนี้ออกนี่พี่บุ๋มจะหลับตาก็ได้เนี่ยหลับตาข้างไหนพี่บุ๋มจะลืมอยู่ พี่บุ๋มสมมติพี่บุ๋มแต่งข้างนี้ตาข้างนี้พี่บุ๋มจะลืมอยู่แล้วพี่บุ๋มก็จะมองมองมองอย่างเงี้ย เห็นปะแล้วพอพี่บุ๋มจะแต่งแบบเฮ้ยชิดขนตาพี่บุ๋มก็จะหลับตาแล้วก็จะค่อยๆไล่สีเกลี่ยสีไป ให้เราแต่งตาไหนให้เราลืมตาอีกข้างหนึ่งดูไว้ ฝั่งนี้หนูทำอย่างนี้ก็ได้ พอฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้หนูอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ให้ฝั่งนี้หนูบิดมืออย่างนี้ค่ะพี่บูมนี่ ใช่ใช่ แต่หนูต้องจับแปรงประมาณตรงกลางๆ ถ้าหนูจับตรงเนี้ย พื้นที่การทาสีอ่ะมันจะยากเห็นปะพอมือหนูตรงนี้ปุ๊บแล้วแปรงมันจะไม่ถูกต้องค่ะเนี่ย เอาแค่นี้ไม่ต้องใช่ถูกต้องนั่นแหละค่อยๆค่ะค่อยๆโอเค
ตอนนี้หนูก็แต่งตาบนกับตาล่างเสร็จแล้วนะ เราจะมาเพิ่มอันนี้นะคะ
อันนี้เดี๋ยวพี่บูมไม่ใช้อันนี้ก่อน
ใช้ นี่ค่ะ
ตัวนี้ก่อนแป๊บนึง ตรงนี้พี่บูมจะให้เราลงแค่ตรงนี้ ดูนะ ลงตรงนี้ลงทับนี่แค่ตรงนี้เห็นไหมหัวตามาถึงแค่กลางๆตา
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องลืมตาไว้นะ ใช่ โอเค ไม่เป็นไรไม่ได้ นี่เราลงตรงนี้ด้วย พื้นที่ตรงนี้ที่เหลืออยู่เห็นไหม ถูกต้องนั่นแหละ ถูกต้องค่ะ ลงเพิ่มอีกนิดนึง ลงให้สีมันชัดขึ้นเลยไม่ต้องกลัว เหมือนลงแบบ ปืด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 อย่างนี้ไปได้เลย เราลงให้ชิดเห็นไหม ถ้าตรงเนี้ยมันจะดูเปิด จะลงไป เดี๋ยวดูนะ โอเคได้แล้วแต่เดี๋ยวมันจะเปิดนิดนึงนี่ ตรงนี้พี่จะลงให้ตรงนี้เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บพี่บูมจะไม่ดันเข้ามาตรงนี้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้หัวตาหนูเปิด หลังจากนั้นเดี๋ยวพี่บูมเอา shimmer เป็นวิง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  ไปไหนแล้วผมจะใช้ของพี่บูม เนี่ยครับแต่งหนูแค่เกลี่ยให้นิดเดียว อันนี้
เราจะมาลง shimmer ตาด้านบนกันนะคะ จะใช้สีนี้นะคะ แล้วก็ทาตรงข้างบนตรงนี้นะคะ ทับกันเลยนะคะ
ได้เยอะเลยค่ะ จิ้มเยอะๆได้เลย ใช่ลงปาดเหมือนเราระบายสีไปได้เลยค่ะปืดปืดปืดได้เลยโอเค อ่ะดีขึ้น ต่อไป ดัดขนตา
หนูคิดว่าตานานสุดแล้ว
ใช่นิดนึง
แต่คุณตาอ๋อ ต้องอยาก
<laughs> เดี๋ยวพี่บูมสอนดัดนะ คราวนี้หนูพี่บูมจะสอนเรา ให้เราทำอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวดูพี่บูมนะ สมมติพี่บูมจะดัดเองใช่ไหม พี่บูมอ่ะจะเอามือดึงตาขึ้นนะคะ แค่นี้ ดึงแค่ตรงเหมือนคิ้วเราขึ้น แล้วพี่บูมก็จะทำยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้เนี่ย เพราะตรงเนี้ยเวลาเราทำปุ๊บอะมันจะเข้ากับตาเราพอดีเหมือนพี่บูมลองทำอย่างนี้ดูยังไม่ดัด เห็นปะมันจะเข้ากับตาเราพอดี พอหลังจากนั้นให้เราหาขนตา ให้เราหาขนตา ตรงไหนก็ไม่รู้ เนี่ยเราก็มองกระจก แต่เราอย่าเพิ่งหนีบตรงนี้นะ เราอย่าเพิ่งบีบ ให้เรามองไปที่กระจกก่อน โอ๊ย ขนตาอยู่ตรงนี้ หนูก็เอาขนตาหนูเข้ามาเสร็จปุ๊บ หนูก็ค่อยๆ เห็นไหมพี่บูมจะค่อยๆ พี่บูมจะไม่ได้ปุ๊บไปเลย ให้เราค่อยๆรู้ โอ๊ย ขนตาเข้ามาแล้ว พี่บูมก็จะเริ่มหนีบ เนี่ย ถ้าเราหนีบไม่โดน เห็นไหม มันก็จะเข้ามานิดนึง อันนี้แบบหนีบมั่วๆเลย แต่ถ้าพี่บูมจะหนีบแบบจริงๆ พี่บูมจะดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วพี่บูมจะปือๆตาเห็นปะ ปือๆตานิดนึง แบบนี้ แล้วพี่บูมก็จะหนีบ ค่อยๆหนีบนะ ให้รู้ว่า เอ้ย ขนตามันอยู่ตรงไหน
กลัวจัง
ไม่ต้องกลัวค่ะ อันนี้ไม่ได้ เอาข้างที่หนูถนัด เดี๋ยวใช้ของพี่บูม อันนั้นมัน เมื่อกี้ลองใช้แล้ว มันเข้ายาก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรเลยค่ะ ทำได้ คิดซะว่า เดี๋ยวขนตาเราต้องสวย ใช่ เราเอามือฝั่งนี้ ดึงคิ้วไว้
กลัวจัง
ไม่กลัว ไม่กลัว พี่บูมอยู่ด้วย มันไม่หนีบ มันไม่มีอะไรเลย ถูกต้อง นั่นแหละค่ะ ค่อยๆ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ถ้ามือเนี้ย เรายังไม่หนีบอะ เราไม่ได้ปึ๊บอย่างเงี้ย มันไม่มีทางหนีบเรา 100% นั่นแหละค่ะ ถูกแล้ว ถูกแล้ว เมื่อกี้ถูกแล้ว หลังจากนั้นนะ ค่อยๆ เอามือค่อยๆ ดันที่หนีบขนตาขึ้นไป ถูกต้องค่ะ ค่อยๆทำตาปื้อๆ ถูกต้อง นั่นแหละค่ะ ค่อยๆดันที่หนีบ ไม่ได้แล้ว เราหลับตา เราห้ามหลับตา <laughs> เอาใหม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ค่อยๆ เห็นไหม มันไม่มีอะไรเลย เห็นไหม ไม่เป็นไร เอาใหม่ เริ่มที่เอามือดันคิ้วขึ้นค่ะ ถูกต้อง เงยหน้าขึ้นนิดนึง เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น อันนี้เป็นเทคนิค ใช่ มันจะได้เปิดตาเราเยอะขึ้น ถูกต้อง ค่อยๆ ไม่ต้องกลัว ค่อยๆ โอเค บีบคาง บีบคางอย่างที่บุมบอก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่มือเราหมด เรารู้ว่ามันจะหนีบตาหรือไม่หนีบตา เรารู้ ถูกต้อง นั่นแหละค่ะ เห็นไหม อันนี้ไม่น่าจะโดนแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นอยู่กับที่นะ บีบเข้าบีบออกเบาๆ ใช่ นั่นแหละ ได้ นั่นถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง เก่ง เก่ง เห็นไหมงอนแล้ว เห็นไหมดีขึ้น เริ่มงอนแล้ว
น้ำตาจะไหล
เห็นไหม ทำได้ ดีขึ้น
กรีดอายไลเนอร์ด้วยดินสอนะคะ ดินสอ
แล้วพี่อุ้มจะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะ
เดี๋ยวเราจะทามาส
เรากำลังสอนคนอื่น
คาร่านะคะ
ค่ะ เหมือนตอนกรีดตาเลยเงยหน้าขึ้น เงยคางขึ้น โอเค เห็นไหมง่ายขึ้น พอเวลาหนูปัดอะ